ช่วยด้วยครับหมอ ผมไม่สบายอะ
คุณเป็นโรค Neuropedia Concerto นครินทร์ซินโดรม
คืออะไรครับหมอ
มันคืออาการกระเฮี้ยนกระหือรืออยากดูคอนเสิร์ตบรรลุนิติภาวะ ยี่สิบเอ็ด ปี ป้างนครินทร์กิ่งศักดิ์วิธีเดียวที่คุณจะหายคือ
ไอ้ยะ
คุณต้องไปดูคอนเสิร์ตนี้เท่านั้น
แต่บัตรมันหมดแล้วอะครับหมอ
ไปที่นี่สิ รายการ Live at G รายการเขาดีเป็นอันดับหนึ่งของจักรวาลเลยนะ และประเด็นคือเขามีบัตรสุดพิเศษเข้าได้ทุกซอกทุกมุมของคอนเสิร์ตมาแจกด้วย
เป็นเล่นไปอะ
ง่ายๆเลย ส่งคลิป cover เพลงอะไรก็ได้ของพี่ป้างมาที่ Facebook GMM Music คลิปไหนเจ๋งมีสิทธิ์มาโชว์ให้พี่ป้างดูสดๆ พร้อมรับบัตรไปเลย
สุดยอด
เอานี่ ไม่ใช่บัตรนะ เอากติกาไปดูที่บ้านอีกรอบ
จะจัดให้ไวเลยหมอ
ใครอยากได้บัตรติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ช่อง GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี
ไอ้ยะ
ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกิน
จบแล้วครับขอบคุณครับ
ขอร้องให้เธออย่าเมิน ช่วยรักษาใจ